สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ5สัญญาณเตือนโรคมะเร็งปอดนะครับนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคมะเร็งปอดนะครับเป็นโรคที่พบได้บ่อย แล้วก็เป็นสาเหตุการเสียชีวิตลำดับต้นๆในประเทศไทยเลยนะครับซึ่งโรคมะเร็งปอดเนี่ยครับถ้าเป็นในระยะแรกๆนะครับสามารถที่จะรักษาให้หายได้นะครับแต่ถ้าเราไปรักษาช้าปล่อยทิ้งไว้นะครับให้โรคมะเร็งปอดเนี่ยดำเนินไปเรื่อยๆนะครับเข้าสู่ระยะท้ายๆเนี่ยโอกาสที่จะรักษาให้หายเนี่ยก็จะน้อยแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยการสังเกตอาการเตือนนะครับหรือว่าสัญญาณเตือนเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นและก็สำคัญมากๆครับดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำครับ5สัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นโรคมะเร็งปอดแล้วก็ได้นะครับอยากให้นำไปสังเกตอาการตนเองดูนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าไอ้5สัญญาณเตือนนี้มีอะไรกันบ้างครับ สัญญาณที่ 1 ไอเรื้อรังนะครับปอดของเรานะครับเป็นอวัยวะหลักเลยครับในระบบทางเดินหายใจของเรานะครับเมื่อปอดของเราเนี่ยมีก้อนหรือว่ามีมะเร็งในปอดนะครับก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองขึ้นมาในระบบทางเดินหายใจของเราครับส่งผลทำให้มีอาการไอขึ้นมานั่นเองครับอาจจะเป็นการไอแห้งๆก็ได้หรือว่าไอแบบมีเสมหะก็ได้นะครับดังนั้นใครที่ไอเรื้อรังนะครับนานกว่า2สัปดาห์ขึ้นไปหรือว่าเป็นเดือนขึ้นไปนะครับแนะนำว่าให้รีบมาพบแพทย์นะครับเพื่อทำการเอ็กซเรย์ดูครับว่ามีความผิดปกติอะไรที่ปอดหรือเปล่าครับสัญญาณที่ 2 ไอเป็นเลือดนะครับเมื่อปอดของเราเป็นมะเร็งนะครับมีก้อนมะเร็งหรือว่ามีก้อนต่างๆในปอดของเราเนี่ยครับก็จะทำให้มีน้ำมีหนองมีเลือดออกมาได้พอมีเลือดออกมาเนี่ยในระบบทางเดินหายใจครับเวลาเราไอออกมาเนี่ยเลือดก็จะปนออกมาได้ครับซึ่งเลือดเนี่ยจะเป็นลิ่มเลือดออกมาเลยนะครับถ้าเป็นเลือดแบบเส้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับแบบเป็นครั้งเดียวอะไรแบบนี้อันนี้อาจจะไม่ใช่นะครับแต่ถ้าไอแล้วมันเลือดเยอะขึ้นออกมาเรื่อยๆอาจจะเป็นเลือดสดเลยก็ได้หรือว่าเป็นลิ่มๆดำๆออกมาแบบนี้แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เลยครับคุณอาจจะเป็นโรคมะเร็งปอดแล้วก็ได้ครับสัญญาณที่ 3 หอบเหนื่อยนะครับใครที่มีอาการหอบเหนื่อยเหนื่อยง่ายนะครับทำกิจวัตรประจำวันต่างๆก็เหนื่อยง่ายนะครับแบบนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณหนึ่งเป็นอาการหนึ่งของโรคมะเร็งปอดแล้วก็ได้ครับเพราะว่าปอดของเรามีหน้าที่นะครับในการเติมออกซิเจนนะครับให้แก่เลือดของเราครับเมื่อปอดมีก้อนหรือว่ามีมะเร็งขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ปอดเนี่ยครับเติมออกซิเจนให้แก่เลือดของเราได้น้อยลงนะครับเมื่อเติมได้น้อยลงครับก็จะทำให้ออกซิเจนในเลือดลดลงทำให้เรามีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมานั่นเองครับดังนั้นใครที่จู่ๆครับมีอาการหอบเหนื่อยเหนื่อยง่ายทำกิจวัตรประจำวันอะไรต่างๆแล้วเหนื่อยแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับสัญญาณที่ 4 นอนราบไม่ได้นะครับอาการนอนราบไม่ได้เป็นอาการหนึ่งของโรคมะเร็งปอดได้นะครับเพราะว่าเมื่อเรามีก้อนที่ปอดขึ้นมาแล้วเนี่ยครับไอตัวก้อนมะเร็งในปอดเนี่ยครับสามารถที่จะทำให้เกิดน้ำขึ้นมาในเยื่อหุ้มปอดได้นะครับเมื่อน้ำในเยื่อหุ้มปอดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ท่วมปอดครับทำให้เราเวลานอนลงไปแล้วเนี่ยก็ทำให้มีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมา ดังนั้นนะครับใครที่นอนราบลงไปแล้วเนี่ยครับแน่นหน้าอกนะครับหายใจไม่ออกเหมือนจมน้ำนะครับต้องลุกขึ้นมาหอบตอนกลางคืนแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการเอ็กซเรย์ดูนะครับว่าเอ๊ะมันมีน้ำในเยื่อหุ้มปอดหรือเปล่ามีน้ำในปอดหรือเปล่าหรือว่ามีก้อนที่ปอดหรือเปล่านะครับจะได้ทำการรักษาต่อไปครับสัญญาณที่ 5 มีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะครับใครที่มีอาการเบื่ออาหารนะครับแบบโหทานอาหารได้น้อยลงแม้ว่าจะเป็นอาหารที่เราชอบแล้วเนี่ยนะครับก็ยังทานได้น้อยทานได้วันละคำถึง2คำนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับลดลงแบบฮวบฮาบเลยนะครับ10 กิโลกรัมภายใน 1 เดือนหรือว่า 2 เดือนนะครับแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เลยนะครับคุณอาจจะเป็นมะเร็งปอดแล้วก็ได้ครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดเนี่ยสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับอาจจะเป็นมะเร็งแบบอื่นก็ได้จะเป็นมะเร็งลำไส้นะครับมะเร็งตับก็ได้แนะนำว่าอาจจะต้องดูอาการอื่นๆร่วมด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ามีอาการเหล่านี้ก็ควรพบแพทย์ไว้ก่อนก็จะดีที่สุดครับและนี่คือทั้งหมด 5 สัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคมะเร็งปอดแล้วก็ได้นะครับใครที่ไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่าไอ้5สัญญาณนี้มีอะไรบ้างครับสัญญาณที่1ครับมีอาการไอเรื้อรังนะครับสัญญาณที่2มีอาการไอปนเลือดนะครับสัญญาณที่3มีอาการหอบเหนื่อยสัญญาณที่4นอนราบไม่ได้และสัญญาณที่5ครับมีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะครับแนะนำครับลองนำไปสังเกตอาการตนเองดูครับหากมีอาการเหล่านี้หรือว่าไม่มั่นใจครับว่าตนเองจะเป็นมะเร็งปอดหรือเปล่าก็แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์นะครับเพื่อทำการเอ็กซเรย์ต่อไปครับก็จะได้รู้ครับว่าตนเองเนี่ยผิดปกติหรือเปล่าครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย